สังคมจะดีขึ้นได้ เริ่มง่ายๆ ที่ตัวเรา ทำด้วยใจของพี่น้องตำรวจตระเวนชายแดนที่ 116 ครับ กิจกรรมปลูกป่าชายเลน เพื่อรักษาสมดุลของระบบนิเวศชายฝั่งครับ กิจกรรมปลูกป่าชุมชน เพื่อเพิ่มผืนป่าให้กับชุมชน แก้ปัญหาภัยแล้ง ซึ่งไม้บางชนิดที่ปลูกชุมชนสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในอนาคตได้ครับ ชุดตำรวจมวลชนช่าง เข้าซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้ และงานบริการด้านต่างๆ ที่พี่น้องประชาชนต้องการครับ จิตอาสาพัฒนาพื้นที่ต่างๆ ในเขตที่รับผิดชอบ เพื่อให้ชุมชนเกิดความสะอาด สวยงาม มีสภาพแวดล้อมที่ดี น่าอยู่มากขึ้น อำนวยความสะดวกด้านการจราจร เพื่อให้พี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนเกิดความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนมากขึ้นครับ สร้างแหล่งน้ำในพื้นที่ชุมชน เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำในพื้นที่แห้งแล้ง ให้มีน้ำใช้อย่างพอเพียงในหน้าแล้ง กิจกรรมนี้จะควบคู่ไปกับการปลูกป่าชุมชนครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของพี่น้องตำรวจตระเวนชายแดนที่ 116 ครับ จิตอาสาเริ่มง่ายๆ ที่ตัวเราครับ